เออให้เริ่มบวงสรวงซีรีส์เราที่แบบมาเลย เริ่มต้นเป็นเราสองคนแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายทำก็บวงสรวงก่อนเพื่อนแล้วเป็นไงคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ที่พวกเราได้มาบวงสรวงก็หวังว่าหลังจากวันนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับผม
ครับ ก็สำหรับผมก็มีถ่ายอานนท์ไปแล้วนะฮะบางส่วนนะฮะก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี
เออ
ของการบวงสรวงนะฮะก็ขอให้ผมก็ขอขอพรไปแล้วฮะว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่อุปสรรคก็จะกระจายหายไปให้หมดเลยฮะ
อันนี้คือที่อธิษฐานเมื่อกี้ป่ะคะเห็นว่าอธิษฐานนานมาก
ครับ นานมากเพราะว่า หลายเรื่อง
<laughs> ได้ขอหวยไหมอ๋อครั้งนี้ไม่ขอ
อะไรเรื่อง
อันนี้คือการบวงสรวงซีรีส์เราจะไม่ขอเรื่องอื่น
อ๋อ
เอ
ฮะ
โอเค
อถึงแม้ว่าเราอยากจะขอ
อย่างเดียวก็ยาวเลย
ใช่ครับ ส่วนถ้าเรื่องหวยแล้วเรื่องอื่นอ่ะเรามีที่ของเราอยู่แล้ว เรามีแหล่งของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวหลังไมค์บอกกันนิดนึงนะ
โอเคครับ
อ๋อ
ได้เลย
แต่
ถามก่อนว่าระหว่างตั้งแต่ที่ประกาศมาจนถึงวันนี้ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
อืมตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเพิ่งประกาศไม่กี่วันครับผมแล้วก็กระแสตอบรับก็โอเคครับผมมีคนให้ความสนใจแบบเยอะมากเห็นแบบยอดทวิตเป็นแบบเป็นแสนเงี้ยครับผมก็ไม่เป็นสูงสุดของเราทั้งสองคนแล้วครับผม
สุดๆใช่ ใช่ครับ ก็ตอนที่ประกาศคือแบบลุ้นมากผมเนี่ย ตอนนั้นกำลังจะอาบน้ำใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเลยตื่นเต้นไม่ไม่ได้ feel นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้รับบทบาทเป็นผู้หลักด้วยก็เลยแบบทำให้ตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ แล้วก็แบบตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆครับ
วันนั้นอ่าน feedback แล้วยังไงบ้างคะแฟนๆแบบว่าตื่นเต้นดีใจกับพวกเราทั้งคู่เลย
อ๋อ
ครับทุกคนก็ดีใจครับผมที่
ใช่
ก็มีเห็นหลายๆคนเชียร์ให้เราแบบได้ได้เล่นซีรีส์แบบเป็นคู่หลักครับผมก็
ครับ
มีคนดีใจแบบจำนวนมากเลย
งั้นเรามาพูดถึงบทบาทที่เราได้รับกันในเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ของผมเนี่ยบทบาทของผมคือเล่นเป็นพี่เจตนะครับ ก็จะเป็นคนกลางระหว่างคิงเอื้อ คนกลางสำหรับทุกเรื่องฮะก็จะอยู่ระหว่างกลางตลอดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนนี้ก็เข้ามา ผมก็ในบทบาทของผมเนี่ยก็จะเป็นคนกลาง character เนี่ยจะเป็นคนที่คิดบวก เป็น energy ที่บวกบวกหมดเลย ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นคนที่คิดบวก เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรฮะใช่ครับ
อ่ะพีเตอร์ล่ะคะ
ครับผมผมรับบทเป็นน้องไม้ครับผมน้องไม้ก็เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศนะครับก็เข้ามาในออฟฟิศก็ได้พี่เจตเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลครับผมคอยสอนงานคอยคอยคุมงานให้ครับผมก็น้องไม้ก็จะเป็นคนที่ที่สดใสร่าเริงครับผมเป็นสุภาพบุรุษหล่อใจดีครับผม
เอออันนี้คือพูดถึงตัวเ
ฮะ
อันอันอัน
พูดพูดถึงน้องไม้แต่แต่มันเข้าตัวเองด้วยไง
อ้อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช้เวลาเขาพูดมาขนาดนี้นะใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่เถอะพูดแล้ว
จริงแล้วเนี่ยก็มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วเนอะนิ่งเฮียของเรายังไงบ้าง
โอ้โหค่อน
ปัดฝุ่นเยอะไหมปัดฝุ่นเยอะไหม
สำหรับผมแตกต่างกันแบบ มากๆเลยครับแตกต่างมากๆครับแล้วก็พอรู้รู้ว่ามันแตกต่างมากๆเนี่ยเราก็ได้แบบทำการบ้านที่แบบก็ทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคู่หลักของเราด้วยเราก็เลย ทำจากที่ทำแบบโฟกัสเยอะอยู่แล้วแล้วเราต้องแบบรอบคอบมากขึ้นไม่พยพยายามให้แบบไม่ พยายามเก็บรายละเอียดมันให้เยอะที่สุดอะครับใช่
ก็คือตั้งใจสุดๆอ่าฮะอ่าแล้วของติวเตอร์ต่างมาก
ตั้งใจสุดๆครับ
ครับผมบอกเลยว่าแตกต่างมากครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็มีตอนนี้
มากไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่องที่สามของผมก็แต่ละแต่ละเรื่องก็ต่างกันหมดเลยก็ต้องใช้เวลาในการแบบทำความเข้าใจกับ character มากพอสมควรตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่มีถ่ายครับผมแต่ก็เราก็เหมือนทำการบ้านแบบวิเคราะห์ character แล้วก็พยายามอ่านอ่านนิยายครับผมตอนนี้ก็อ่านได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ
แต่ทางนี้ก็คือมีมีเข้าเข้าซีนกันบ้างแล้วใช่ไหมเอ่ย
เข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเข้าไปแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างพอเข้าไปสวมบทบาทแล้วใด
อ๋อ เป็นยังถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ เอาตอนแรกๆตอนที่วันแรกเลยก็ยังแบบ ยังไม่ได้ชินอาจใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยค่อนข้างแบบ แบบเยอะหน่อยเพราะเรามีแก้บ้างอะไรเงี้ยแบบมันอาจจะยังไม่ใช่แล้วก็ผู้กำกับก็ พี่พี่ชีก็เลยให้ทำใหม่ทำใหม่จนมันได้อะไรเงี้ยครับใช่ซึ่งวันถ่ายแรกๆเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันครับยาก แล้วก็เพราะอีกอย่างหนึ่งเป็น มันมัน มันคนละ character ด้วยแล้วก็เลยแบบ เราอาจจะยังไม่ชินในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังยังไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะแล้วก็พี่ชีก็บอกว่าเอออันนี้อาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ตรงที่แบบต้องการแล้วก็ทำใหม่เพราะว่ามันอาจจะต้อง ใช้เวลาตอนช่วงแรกๆค่อนข้างแบบเยอะนิดหนึ่งอะไรครับสำหรับผมนะครับ
ๆถามนิดนึงระหว่างที่แบบว่าอย่างเนี่ยเรารู้แล้วเราเข้าซีนไปแล้วเนี่ยเราต้องปิดเป็นความลับแบบว่าค่ายยังไม่ประกาศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้าง ก็ ก็ สำหรับผมก็อืม ตอนนั้นผมทำการบ้านอย่างเดียวเลยไม่
อ่าโฟกัสเรื่องนี้
ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นมัน มันออกงานด้วยแล้วก็มีหลายงานด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางคนตอนนั้นยังยังไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยเราเราก็
ต้องแบบหลบๆซ่อนๆนะจะต้องไปถ่ายเอ้ยคนเขามีเบื้องหลังกันเราต้องแอบหลบๆปะ
มีไป เบื้องหลังไม่มีหลบแต่ว่า <chuckles> แต่ว่า เวลาคนถ่ายเขาอาจจะเขาอาจจะหลบหลบบ้างเราก็หลบครับ
เผื่อมีใครถ่าย story อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็มีหลบหลบครับ
อ่าฮะ อ่ะถามดีกว่าเราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ
แน่นอนว่าคาดหวังอยู่แล้วครับผมเพราะว่า
เป็นแบบบทนำอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
มีแฟนๆทั้งแฟนๆซีรีส์เรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็แฟนนิยายคือมีแบบเยอะมากก็ก็จะบอกว่าพวกเราจะตั้งใจแบบทำการบ้านทุกอย่างครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากอยากฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทั้งพวกเราทีมนักแสดงทีมเบื้องหลังแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับซีรีส์ทุกคนครับผม
ครับ ขอขอโจทย์ใหม่
ขอโจทย์หน่อย <laughs> คาดหวังยังไงกับเรื่องนี้บ้างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ค่อนข้างถามว่าคาดหวังคาดหวังครับ เพราะว่าเป็นเราได้รับได้รับหน้าที่แล้วหรือว่าแบบได้รับโอกาสแล้วเราก็เลยมันเป็นผลงานของเราด้วยก็ทำเต็มที่แน่นอนครับ
จากนี้เนาะเดี๋ยวเราเอ่อกว่าจะได้ดูน่าจะ quarter หนึ่งปีหน้าระหว่างนี้เราจะเจอกับแฟนๆผ่านช่องทางไหนหรือว่ามีงานอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ครับ อ๋อ ช่องทาง
ให้แฟนๆติดตาม
อ๋อติดตามครับ
อ๋อก็ ก็ตามทาง ไอ จี ของแต่ละคนนะครับผมผมก็เป็น เค อาร์ พี ดับเบิล จี ครับ Twitter ก็เป็น tutorkrp นะครับ
ครับ ส่วนผม ไอ จี แล้วก็ Twitter ชื่อว่า my name underscore yim ครับ
คริสต์มาสปีใหม่นี่คืออยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟนๆคะ
อะไรนะครับ
คริสต์มาสปีใหม่อยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟนๆ
คริสต์มาส
อ๋อจริงๆใช่เพราะว่าเราจะมีมี
อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่กับแฟนๆด้วยครับ
fan meeting ที่ประเทศเกาหลีครับผม
ใช่ครับ
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมเดือนหน้าครับผม
ใช่
อ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากอ่างานของเราเนาะเออแล้วก็คู่ของเราค่ะ
ครับ ฝากงาน
ฝากงานใช่ไหมครับ
ฝากงานแล้วก็ฝากคู่เราด้วย
โอเคครับก็อยากฝากพวกเราด้วยนะครับทั้งสองคนนะครับผมก็ก็จะมีงานเดือนหน้าครับผมใครที่ว่างไปเกาหลีก็สามารถไปได้นะครับสำหรับแฟนๆที่เกาหลีก็รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเจอพวกคุณครับผม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็สำหรับปีหน้าที่เป็นแฟนมีตที่เกาหลีนะฮะ ก็สำหรับใครอยากดูนะฮะ ตอนนี้บัตรบัตรได้หมดแล้วแต่ว่ามีออนไลน์ครับ
มีมีมีหลุดมีมีหลุดตอนนี้มีหลุดด้วยก็
อ๋อ ถ้า ถ้ามีหลุดก็อยากให้ทุกคนรอติดตามหรือว่าลองลองลองเข้าไป
ยังซื้อได้อยู่นะครับ
ถ้ามีหลุดก็อย่าให้หลุดนะต้องเต็มใช่ไหม
ติดตาม อ่า
ไม่อยากให้หลุดหรอกก็อยากให้เต็มนั่นแหละครับ
ใช่ครับ อยากให้ทุกคนไปดูกันเพราะว่า เออ spoil นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ครับ ก็คือเออโชว์ทั้งหมดนี้มันเป็นโชว์ใหม่แบบ
เยอะเยอะเลยใช่ครับผม
เยอะเยอะเลยครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใช่เป็นโชว์โชว์ใหม่แล้วก็คิดว่าทุกคนยังยังไม่เคยเห็นผมเอ่อในแบบนั้นอะไรเงี้ย
ทำอะไรนะเราทำอะไรนะ
โชว์เฮ้ยอุ้ยจะโดนแล้วอุ้ย
ครับนั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคน
เกือบหลุด
ปีเอ้ยเดือนหน้านะครับ แล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะฮะใครที่ไม่ว่างไปก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับผม
ครับผมมีอีกเรื่องนึงครับเกือบลืมอันนี้สำคัญเหมือนกันครับผมก็
ครับ
เดือนหน้าเราจะมีนิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับก็อยากให้ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็
อ่า บอกเลย
บอกเลยว่า <laughs> บอกเลยว่า
บอกเลยผมไม่กล้าพูดเลย
บอกเลยว่าคู่เราก็
ไม่เบาหรือเปล่า
ก็ไม่เบานะ
ก็จะได้เห็นมากขึ้นละกันครับผม
<laughs> ใช่ครับ
เดือนหน้าวันไหนคะปักวันไว้ยังคะ
อืมยังเลยครับ
อ๋อยังบอกไม่ได้หรือเปล่า
ยังไม่ได้นะครับ แต่เดือนหน้าแน่นอนครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ